สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชา ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องสระเอะ สระเอ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมถ่ายภาพปริศนามาให้เด็กๆถ่ายกันด้วยนะคะ เรามาลองถ่ายกันเลย ครูเปิดทีละชิ้น ทีละชิ้น เด็กๆทายได้หรือยัง ภาพนี้คือคำว่า เตะ ตอเอะ เตะ เตะ ตอเอะ เตะ มาดูภาพต่อไปกันเลย ภาพต่อไป คือคำว่าอะไรคะ ภาพนี้คือคำว่า เละ ลอเอะ เละ เละ ลอเอะ เละ มาดูภาพต่อไปกันค่ะ ภาพนี้ คือคำว่าอะไรคะ เก เร กอเอ เก รอเอ เร เก เร อีกครั้งนะคะ เก เร กอเอ เก รอเอ เร เก เร ดูภาพต่อไปกันค่ะ ภาพนี้คือภาพเด็กๆเดาได้แน่ๆเลย ภาพนี้คือคำว่า ลิเก ลออีลิ กอเอเก ลิเก อีกครั้งนะคะ ลิเก ลออีลิ กอเอเก ลิเก เรามาดูภาพต่อไปกันเลย ซึ่งเป็นภาพสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ภาพนี้ก็คือภาพ ภาพทะเล ทออะทะ ลอเอเล ทะเล อีกครั้งนะคะ ทออะทะ ลอเอเล ทะเล จากคำที่นักเรียนตอบมีสระอะไรผสมบ้าง เด็กๆลองนึกดูนะคะ เด็กๆตอบคำว่าอะไรมาบ้าง แล้วคำว่าอะไรบ้างนะที่คุณครูเฉลยให้เด็กๆ แล้วก็อ่านให้เด็กๆฟัง สระที่ผสมมาดูสระแรกกันว่าตรงกับของคุณครูไหม สระตัวแรกก็คือสระเอะ สระเอะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้นสระเอะเป็นสระเสียงสั้นเวลาเขียนตัวเอด้านหน้านะคะเขียนไว้ด้านหน้าพยัญชนะและตัวสระอะด้านหลัง เขียนไว้หลังพยัญชนะต้นนะคะ สระเอะก็คือสระเอกับสระอะมารวมกันสระเอเขียนไว้ด้านหน้าพยัญชนะต้นส่วนสระอะเขียนไว้ด้านหลังพยัญชนะต้นมาดูสระตัวต่อไปก็คือสระเอ สระเอสระเอเป็นสระเสียงยาวสระเอเป็นสระเสียงยาวเวลาเขียนเขียนไว้หน้าพยัญชนะนะคะ เมื่อเด็กๆรู้จักสระเอะและสระเอเราก็มา ฝึกเขียนสระเอะกันก่อนวิธีเขียนสระเอะนะเด็กๆต้องเขียนสระเอก่อนโดยการม้วนหัวกลมๆแล้วก็ลากขึ้นข้างบนนะคะเมื่อเขียนสระเอเสร็จแล้วเด็กๆก็เขียนพยัญชนะที่ต้องการลงไป แล้วก็ใส่สระอะไว้ด้านหลังเวลาเขียนสระอะก็ม้วนเห็นไหมคะกลมๆตามรอยแล้วก็โค้งขึ้นด้านบนเวลาเขียนให้เขียนตัวสระอะที่อยู่ด้านบนก่อนแล้วก็เขียนอีกตัวหนึ่งที่อยู่ด้านล่างนะคะเด็กๆก็จะได้สระ เอะนั่นเองต่อไปเราไปฝึกเขียนสระเอกันบ้าง เด็กๆเขียนสระเอะได้แล้วสระเอก็เขียนคล้ายๆกันนะสระเอก็เขียนหัวกลมๆแล้วก็ลากขึ้นเท่านั้นเองนะคะแล้วค่อยใส่พยัญชนะที่เด็กๆต้องการลงไป เมื่อเราเขียนสระเอะและสระเอไปแล้วเรามาทบทวนคำศัพท์ที่เราถ่ายภาพไปเมื่อกี้กัน เด็กๆอ่าน ดูคำแล้วเด็กๆก็อ่านตามด้วยนะคะ คำแรกคำว่าเตะ ตอเอะเตะ เด็กๆอ่านตามอีกครั้งนะคะเตะตอเอะเตะ ดีมากค่ะเรามาดูคำต่อไป เละ ลอเอะเละ อ่านตามอีกครั้งนะคะ เละลอเอะเละ คำต่อไปอ่านตามด้วยนะคะเกเร กอเอเก รอเอเรเกเร อีกครั้งนะคะ เกเร กอเอเก รอเอเร เกเร คำต่อไปเลยค่ะ อย่าลืมอ่านตามด้วยนะคะ ลิเก ลออิลิ กอเอเก ลิเก อ่านซ้ำอีกครั้งนะคะ ลิเก ลออิลิ กอเอเก ลิเก คำต่อไปค่ะ คำสุดท้าย ทะเล ทออะทะ ลอเอเล ทะเล อ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ ทะเล ทออะทะ ลอเอเล ทะเล เมื่อเราทบทวนคำศัพท์ไปแล้ว เราก็มาฝึกอ่านคำศัพท์ใหม่ๆกันบ้างนะคะ คำแรกคือคำว่า เอะอะ อเอเอะ ออะอะ เอะอะ อ่านทบทวนอีกครั้งนะคะ เอะอะ อเอเอะ ออะอะ เอะอะ มาดูคำต่อไปกันค่ะ เกะกะ กอเอะเกะ กออะกะ เกะกะ อ่านซ้ำอีกครั้งนะคะ เกะกะ กอเอะเกะ กออะกะ เกะกะ ดีมากค่ะเด็กๆเรามาดูคำต่อไปกัน เละเทะ ลอเอะเละ ทอเอะเทะ เละเทะ อ่านซ้ำอีกครั้งนะคะ เละเทะ ลอเอะเละ ทอเอะเทะ เละเทะ คำต่อไปกันค่ะ เปะปะ ปอเอะเปะ ปออะปะ เปะปะ อ่านซ้ำอีกครั้งนะคะ เปะปะ ปอเอะเปะ ปออะปะ เปะปะ เก่งมากค่ะเด็กๆเรามาดูคำต่อไปกัน ตาเข ตออาตา ขอเอเข ตาเข อ่านซ้ำอีกครั้งนะคะ ตาเข ตออาตา ขอเอเข ตาเข คำต่อไปค่ะ เซมา ซอเอเซ มออามา เซมา อ่านซ้ำอีกครั้งนะคะ เซมา ซอเอเซ มออามา เซมา ดีมากค่ะเด็กๆเรามาดูคำต่อไปกันนะคะ ขาเก ขออาขา กอเอเก ขาเก อ่านซ้ำอีกครั้งนะคะ ขาเก ขออาขากอเอเก ขาเก มาดูคำต่อไปกันค่ะ เวลา วอเอเว ลออาลา เวลา อ่านอีกครั้งนะคะ เวลา วอเอเว ลออาลา เวลา เก่งมากค่ะเด็กๆคำต่อไป ฮาเฮ ฮออาฮา ฮอเอเฮ ฮาเฮ อ่านซ้ำอีกครั้งนะคะ ฮาเฮ ฮออาฮา ฮอเอเฮ ฮาเฮ คำต่อไปค่ะ เทยา ทอเอเท ยออายา เทยา อ่านซ้ำอีกครั้งนะคะ เทยา ทอเอเท ยออายา เทยา เก่งมากค่ะเด็กๆต่อไปเราจะมาทดสอบคำศัพท์กันนะคะ จากภาพที่คุณครูให้ คุณครูก็จะมีคำมาให้เด็กๆเลือก ดูซิว่าคำไหนที่สัมพันธ์กับภาพที่คุณครูให้ ก่อนที่เด็กๆจะเลือกเด็กๆต้องลองอ่านสะกดคำ ดูนะคะว่าคำไหนเป็นคำที่สัมพันธ์กันกับภาพ ครูให้เวลาเด็กๆ1นาที เด็กๆคิดออกหรือยังคะ เด็กๆต้องสะกดถูกต้องได้แล้วได้คำตอบที่ถูกต้องมา แล้วใช่ไหมคะเรามาดูเฉลยกันว่าตรงกันไหม คำนี้ก็คือคำว่า เวลา วอเอเว ลออาลา เวลา นั่นเองเรามาทายภาพต่อไปกันดีกว่า ภาพนี้จะตรงกับคำไหนเอ่ย ครูให้เวลาเด็กๆ1นาที เด็กๆสะกดคำนะคะ เด็กๆได้คำตอบหรือยัง เรามาดูเฉลยกัน คำตอบคือคำว่า เอะอะ อเอะเอะ ออะอะ เอะอะ เด็กๆเก่งมากเลย เรามาดู คำศัพท์คำสุดท้ายของเรา ดูจากภาพและ สะกดคำดูซิว่าคำไหนสัมพันธ์กับภาพที่คุณครูให้ ให้เวลา1นาทีนะคะ เด็กๆคงจะได้คำตอบแล้ว เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันเลย คำนี้คือคำว่า เกะกะ กอเอะเกะ กออะกะ เกะกะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ที่ตอบถูกทั้ง3ข้อเลย เรามาดูใบงานที่เด็กๆจะต้องทำกันบ้าง ใบงานแรกคือฝึกเขียน สระเอะตามรอยประนะคะ เด็กๆก็เขียนสระเอก่อนนะคะ แล้วค่อยเขียนสระอะด้านหลัง นะคะ เวลาเขียนสระเอลืมม้วนหัวกลมๆ แล้วค่อยลากขึ้นนะคะ เมื่อเขียนสระเอะเสร็จเรียบร้อยแล้วด้านล่างมีพยัญชนะให้ แต่สระเอะหายไปเด็กๆก็เติมสระเอะให้หน่อยนะคะ มาดูใบงานต่อไป ใบงานต่อไปให้เด็กๆเขียนสะกดคำนะคะ มีตัวอย่างให้เด็กๆดู อย่างเช่นคำว่าเกะ อ่านว่า กอ เอะ เกะ เด็กๆก็เขียนกอ กอ ขีด แล้วก็อเอเอ แล้วก็ขีด กอเอเกะ เกะ อ่านว่ากอเอเกะ อย่างนี้นะคะ เด็กๆลองเขียน ใบงานใบนี้ดูนะคะ ให้เหมือนตัวอย่างนะคะ เขาจะมีตัวอย่างให้เด็กๆดู เด็กๆลองเขียนดูนะคะ แล้วเอามาส่งครูด้วย เราจะได้รู้ว่าเด็กๆเข้าใจหรือเปล่า มาเรามาดูใบงานต่อไปกัน ใบงานต่อไปคือสระเอ เด็กๆก็เขียนสระเอตามรอยประ แล้วก็ใส่สระเอไว้หน้าพยัญชนะที่ด้านล่างให้ด้วยนะคะ สระเอหายไปใส่สระเอให้หน่อย และใบงานสุดท้ายให้เด็กๆระบายสีคำที่ประสมด้วยสระเอนะคะ ถ้าเด็กๆระบายหมดเด็กๆให้ระบายเฉพาะ ให้ระบายบางๆ ระบายอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องแล้วก็พยายามใช้สีอ่อนระบาย จะได้ไม่บังพยัญชนะ หรือเด็กๆระบายโดยการไม่ให้ทับพยัญชนะนะคะ อย่าลืมระบายเฉพาะที่ประสมสระเอเท่านั้น เด็กๆก็อย่าลืมทำใบงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ต่อไป เราไปดูสรุปบทเรียนสรุปบทเรียนสระเอะนะคะสระเอะเป็นสระเสียงสั้น เขียนเอไว้หน้าพยัญชนะต้น เขียนอะไว้หลังพยัญชนะต้น ส่วนสระเอ สระเอเป็นสระเสียงยาว เขียนเอไว้หน้าพยัญชนะ ต้นนะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสระเอะสระเอกันไปแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ